สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และก็คนไทยทุกคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจดูคลิป และก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันกดติดตามให้ช่องให้ให้ช่อง มายเลิฟ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปปลาวนะคะ ก็ขอบคุณในน้ำใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจคอมเมนต์ทักทายนะคะ คลิปนี้ มายเลิฟ เจ ก็จะเล่าข่าวสารเนาะต่อจากคลิปเมื่อเช้านี่แหละค่ะเนาะที่ มายเลิฟ เจ ไปทำงานแล้วก็ได้พูดคุยกันนั่นแหละค่ะเนาะแล้ว มายเลิฟ เจ ก็ไปนั่งฟังนะคะ วันนี้นั่งฟังช่วงที่ มายเลิฟ เจ กลับมาจากธุระนี่แหละค่ะ ก็เลยมานั่งฟังว่าช่องไหนเป็นช่องไหนบ้างเนาะนะคะ ตอนนี้ก็มีประเด็นเยอะเกิน เยอะนะคะ หลายช่องเลยเนาะนะคะ ที่ออกมาพูดถึงเนาะแล้วก็ มายเลิฟ เจ ไปดูหลายช่องค่ะ ช่องป๋าช่องคุณธนันช่องน้องจิโกทางช่องที่กำลังนั่งเขียนรายชื่อของ เอฟ ซี ลุงป้านี่แหละค่ะ ที่จะไปห่มห่มอะไรห่มเจดีย์ใช่ไหมคะเนาะก็ไปดูตรงนั้นเยอะค่ะ มายเลิฟ เจ ก็ให้เขียนชื่อเขียนอะไรลงไปเนาะค่ะ พร้อมครอบครัวเนาะก็อยากให้ เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนนะคะ ที่กำลังมีประเด็นกันอยู่เนาะรักสามัคคีกันค่ะ ร่วมกันทำบุญค่ะ เพราะว่าชื่อทุกคนจะไปอยู่ในผ้านะคะ ผ้าเขาเรียกอะไรผ้าเหลืองผ้าไตรมันไม่ใช่ผ้าไตรเนาะมันเป็นเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้หนู มายเลิฟ เจ เรียกไม่ถูกเนาะนะคะ ก็คือจะไปห่มพระธาตุพนมนั่นแหละค่ะเนาะก็คือทุกคนเป็น เอฟ ซี นะคะ แล้วมายเลิฟ เจ ก็เห็นหลายๆช่องเนาะที่ไปนั่งเขียนกันนั่นแหละค่ะเนาะถึงปีนี้ลุงจะไม่ได้เดินนะคะ แต่เราทุกคนก็ร่วมกันทำบุญนั่นแหละค่ะเนาะทำบุญเพื่อที่จะเอารายชื่อของตัวเองนะคะ ลงไปในผ้าเหลืองนั่นแหละค่ะ ที่จะให้ทุกคนนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนั่นแหละค่ะ คือเรามาจุดนี้เดียวกันและทำไปแล้วปีหนึ่งนี้ก็คือปีที่สองแล้วเนาะนะคะ ทุกคนก็จะได้ไปกราบนะคะ ถึงเราไม่ได้ไปแต่รายชื่อเราก็ไปห่มพระธาตุพนม ก็คือร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนนั่นแหละค่ะเนาะ มายเลิฟ เจ เจ ก็เชื่อว่า เอฟ ซี ลุงป้าทุกคนนั่นแหละค่ะ ก็ไปเขียนชื่อเขียนอะไรกันเนาะนะคะ อยากให้รู้รักสามัคคีกันเหมือนเดิมค่ะเนาะ มายเลิฟ เจ ไปดูหลายช่องมากวันนี้นะคะ ก็มีปัญหากันก็นะคะ พูดถึงกันและกันนะคะ ก็คือมันก็มีเนาะนะคะที่ นะคะ เอาคลิปป้าเอาคลิปอะไรมาเปิด แล้วทุกคนก็คงได้ฟังได้ได้รับรู้ถึงการแสดงออกนั่นแหละค่ะเนาะ มายเลิฟเจ ไม่อยากเข้าไปยุ่งวุ่นวาย เพราะว่าแต่ละคนที่พูดอะไรออกไป มายเลิฟเจ บอกเสมอว่า เอฟ ซี ลุงป้าเขาดูอยู่ค่ะ มายเลิฟเจ เจ ก็คือหนึ่งในนั้นที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้านะคะ ถึง มายเลิฟเจ เจ จะทำนะคะ มายเลิฟเจ มีช่องมาก่อนนะคะ มีช่องมาก่อนที่จะมาติดตามลุงป้าเนี่ย เพราะ มายเลิฟเจ เปิดช่องมานานแล้ว ตอนนั้นคำนวณหุ้นตามที่ มายเลิฟเจ บอกนั่นแหละค่ะ แต่พอเราได้รับข่าวสารนะคะ ในการหายตัวไปของเด็กคนหนึ่งเนี่ย เราก็เข้ามาติดตาม ตั้งแต่นั้นมานะคะ ในการติดตามของเรานี่แหละ เรามองว่าสิ่งที่เราเห็นในข่าวตั้งแต่วันเกิดเรื่อง จนกระทั่งวันที่เอ่ยปากสงสัยลุงเนี่ย ไทม์ไลน์ของลุงมันไม่มีโอกาสที่จะไปเป็นอย่างนั้นเลยนะคะ ไม่มีโอกาสเลย ทั้งลุงทั้งป้าเขาแสดงตัวตน ตัวเองนะคะ ในขณะที่เขาบอกเวลาที่จะลงมาจากเขาน่ะ ลงมาจากสวนยางน่ะ เขาก็มีนาฬิกาในข้อมือ ทุกคนก็คงจะเห็นน่ะ มันเป็นสีดำนะคะ นาฬิกาข้อมือของป้าน่ะ นะคะ ในช่วงวันต้นๆเกิดเหตุนะคะ นั่นมันเป็นนาฬิกาดิจิทัลใช่ไหมคะ สามารถบอกเวลาได้ตรงเป๊ะนะคะ คือเวลาที่ ต่อให้ตั้งเวลาก็คงไม่เกินสามนาที ถ้าตั้งเกินหรือตั้ง น้อยกว่าเนี่ยนะคะ เพราะคนเราบางทีตั้งเผื่อไว้สักสามนาทีห้านาทีประมาณนี้แหละค่ะ มันก็ กะเวลาประมาณนั้นนะคะเนาะ แต่สิ่งที่เราได้ยินก็คือไทม์ไลน์ของป้าป้าก็บอกชัดเจน ลุงก็บอกชัดเจนเขาด้วยกันอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็มีเครือญาติของเขาด้วยที่อยู่ด้วยกันนั่นแหละค่ะ ตั้งแต่นั้นมา มายเลิฟเจ ก็เลยนะคะ เริ่มพูดข่าวสารของลุงป้าผสมกับการลงหุ้นของ มายเลิฟเจ ไปในตัว พูดสลับไปสลับมานะคะ นะคะ จนกระทั่ง ช่องของ มายเลิฟเจ เจ น่ะนะคะ ปิดสร้างรายได้ไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะเพราะว่า มายเลิฟเจ เจ มีคนมาวางลิงก์ในใต้คลิปของ มายเลิฟเจ เป็นลิงก์ที่ไม่ถูกต้อง มายเลิฟเจ เจ ถึงบอกว่าห้ามวางลิงก์ใต้คลิปของ มายเลิฟเจ เจ เพราะ มายเลิฟเจ ก็ทำมาหากินเหมือนพวกคุณ อย่าวางลิงก์ใดๆนะคะ มายเลิฟเจ คำนวณก็เพื่อให้ทุกคนได้รู้เอาตัวเลขนะคะ ไปเปรียบเทียบของคนอื่นเขา เพราะ มายเลิฟเจ ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะคะ แต่การกระทำของเขาคือ เนาะแล้วนะคะ เอามาวางเราก็เลยผิดกฎตรงนั้นนะ แล้วความที่ว่า มายเลิฟเจ รู้เท่าไม่ถึงการด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้ช่องของ มายเลิฟเจ โดนปิดไปช่วงนั้น ทีนี้ตั้งแต่นั้นมา มายเลิฟเจ ก็เลยหันมาพูดข่าวสารแล้วก็มาอยู่เป็นกำลังใจให้ลุงป้า ทั้งๆที่ไม่มีใครรู้จัก มายเลิฟเจ หรอกค่ะนะ มายเลิฟเจ ก็พูดของ มายเลิฟเจ ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันเนาะ ป่าช่างแม่งนี่แหละค่ะ ที่เป็นคน เหมือนกับเอาคลิปไปแชร์หรือเปล่าไม่รู้เนาะในช่วงนั้นนะคะ ก็คงจะเป็นป๋าช่างแม่งนี่แหละ เพราะว่ามีคนเข้ามาติดตามแล้วบอกว่ามาจากป๋าช่างเม่งนั่นค่ะ มายเลิฟ เจ เจ ก็จำขึ้นใจว่าเออเป็นป๋าช่างเม่งที่แชร์คลิปเราไปให้คนที่นะคะรู้จักคือ YouTube หรือว่า เอฟ ซี ลุงป้าได้มารู้จัก มายเลิฟ เจ เจ เพิ่มขึ้นนะคะเนาะนั่นแหละค่ะ ก็คือ มายเลิฟ เจ ก็เลยอยู่เคียงข้างลุงมาตลอด เพราะเรามองเห็นตั้งแต่ต้นว่าเราติดตามลุงป้ามาเป็นแบบไหน มายเลิฟ เจ ก็เชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นในสิ่งที่เรามองเห็นน่ะเนาะและก็มาจนจนถึงทุกวันนี้แหละค่ะ คือต่อให้ใครจะพูดว่ายังไงหรือว่าแม้ศาลท่านจะลงว่า ยี่สิบ ปี มายเลิฟ เจ เจ ก็ไม่เปลี่ยนใจค่ะนะคะ น้อมรับคำตัดสินทุกคำนั่นแหละค่ะ แต่สิ่งที่ มายเลิฟ เจ เจ มองเห็นแบบไหน มายเลิฟ เจ เชื่อแบบไหน มายเลิฟ เจ ก็ยังคงเชื่ออย่างที่ มายเลิฟ เจ เชื่อนั่นแหละค่ะเนาะว่าไทม์ไลน์ลุงมันไม่มีโอกาสเป็นอย่างนั้น ป้าก็ไม่มีโอกาสเป็นอย่างนั้นนะคะเนาะในช่วงที่เขาไปไหนมาไหนหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะ จะไปโยงว่าเขาจะไปโน่นไปนี่คือลุงเขามีไทม์ไลน์ของเขามีคนไปด้วยตลอด แล้วระยะเวลาที่ว่านะคะ ไปช่วงนั้นนะมันเป็นยังไงคือเราเห็นทุกคนเนาะเราจะไม่เข้าไปพูดไปยุ่งตอนนี้ เพราะมันอยู่ในกระบวนการอยู่แล้วเนาะศาลท่านก็ตัดสินมาแล้ว เราก็รอเป็นกำลังใจให้ลุงจนกระทั่งศาลสุดท้ายนั่นแหละนะคะ มายเลิฟ เจ เชื่อว่าความยุติธรรมมันต้องมีนะคะ ถึงถึงลุงจะรู้ว่าตอนนี้เหมือนที่ผู้ที่เป็นแม่น้องเขาออกมาพูดแหละ ว่าลุงไม่ได้สู้กับเขาเลย ลุงสู้กับใครอยู่นะคะ แต่มายเลิฟ เจ เชื่อว่าความจริงนะมันจะทำให้ลุงหลุดพ้น คือให้ลุงแก้ต่างให้ตัวเองได้ว่างั้นเถอะเนาะ มายเลิฟ เจ เจ ก็หวังว่าวันหนึ่งเมื่อสิ้นสุดขบวนการน่ะศาลสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราติดตามมา คือหวังอย่างยิ่งว่าลุงจะหลุดพ้นทุกข้อกล่าวหานั่นแหละค่ะ นี่คือตัวตนของ มายเลิฟ เจ ที่อยากจะบอกว่า มายเลิฟ เจ ต่อให้ใครจะคิดยังไงหรือทำอะไรไปคือ มายเลิฟ เจ ไม่นะคะไม่ไม่เปลี่ยนใจแน่นอนนะคะว่าเราอยู่เคียงข้างหรือว่าให้กำลังใจลุงป้าเนาะนะคะ ก็อยากบอกทุกคนเนาะถึงเราไม่รักลุงรักป้านะคะ หรือใครที่รักลุงแต่ไม่รักป้าที่รักป้าแต่ไม่รักลุงเนี่ย มายเลิฟ เจ บอกเลยค่ะ คืออยากให้เราทุกคนรู้นะคะ คือความเป็นจริงก็คือเขาคือครอบครัวเดียวกัน เขาคือครอบครัวค่ะ เราจะไปแยกเขาให้จากกันมันไม่ได้นะคะ ทุกคน ให้ทุกคนนึกถึงวันที่ลุงโดนกล่าวหานะ คนที่อยู่เคียงข้างลุงคนแรกก็คือใครคะ ก็คือป้า นะคะ คือป้าป้านี่แหละค่ะ แม่แม่เลิฟเจไม่อยากอันนี้เนาะ ก็คือ เวลาที่คนเราสักคนเนี่ยในครอบครัวเนี่ย ถ้าคนนั้นมันเห็นแต่ผลประโยชน์นะคะ จะไม่มีทางที่จะมาอยู่เคียงข้างลุงแน่นอน แต่พอดีป้าน่ะ เลือกความถูกต้องไงคะ ถึงสลัดครอบครัวตัวเองออก หันหลังให้ครอบครัวตัวเองมาปกป้องสามีและลูกของตัวเอง เพราะนั่นคือครอบครัวของเขาไงคะทุกคน นั่นคือครอบครัวของป้าครอบครัวของลุง เขาต่อสู้กันมา ต่อให้เรารักลุงรักป้าแค่ไหน นะคะ ให้กำลังใจแค่ไหน แต่คนที่จะช่วยลุง ให้หลุดพ้นจากข้อกล่าวหา ให้หลุดพ้น ไปต่อสู้คดีด้วยกันนี่ก็คือป้า ป้าต้องเป็นคนเดินเรื่องเดินโน่นเดินนี่ค้าขายสินค้าของเขา เพื่อมีเงินไปจ้างทนายนะคะ และคนที่จะเอาลุงออกมาจากตรงนั้นได้ก็คือท่านทนายทั้งหลาย ที่เข้าไปทำคดีให้กับลุงป้านี่แหละค่ะทุกคน เหนือสิ่งอื่นใด ต่อให้มีทนาย แต่ถ้าไม่มีเงินจ้างเขา ทนายที่ไหนเขาจะมาทำคดีให้ลุงป้าล่ะคะ ซึ่งส่วนนี้ มายเลิฟ เจ เจ ถึงบอกว่า ใครก็แล้วแต่สามารถค้าขายสินค้าของลุงป้าได้ ทุกทุกคนไม่ว่าคนนั้นจะอยู่ฝั่งไหน จะเป็นฝั่งที่เกลียดลุงหรือไม่เกลียดลุงนะคะ สามารถขายได้หมดค่ะ ขอให้ขายได้แล้วนำนะคะ เงินส่วนนั้นมันก็ไปอยู่กับลุงกับป้า เพื่อลุงป้าจะได้มีเงินไปต่อสู้คดีนั่นแหละค่ะเนาะ แล้ว มายเลิฟเจ ก็ได้เข้าไปดูหนุ่มจินตนาการ เขาก็ประกาศขายนะคะ คือเขาจะเอาเป้าให้ได้ หนึ่งพัน ชิ้น หนึ่งพัน ชิ้นก็คือ หกหมื่นเก้าพัน แล้วเห็นไหมคะ เพราะ เอ เขาเรียกอะไรสบู่ของป้าก็คือราคา หกสิบเก้า ใช่ไหมคะทุกคน เขาตั้งเป้า หนึ่งพัน น่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็คงได้เป็นร้อยสองร้อยแล้วมั้ง เพราะวันนั้น มายเลิฟเจ ไปดูเขาบอกเขาได้แล้วร้อยน่ะ นะคะ นั่นก็คือมันมีเม็ดเงินเข้าไปหาลุงหาป้า เพราะจากการขายสินค้านี่แหละค่ะทุกคน แล้วใครขายสินค้าคนนั้นก็ได้เปอร์เซ็นต์นะคะ นะคะ ถ้า เอฟ ซี สั่งซื้อแล้วก็บอกในนามเขาอ่ะ เขาก็ได้เปอร์เซ็นต์เห็นไหมคะ ทุกคนก็มีรายได้เข้าหาตัวเอง เข้าหาตัวเองเนี่ยเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองนะคะ เพราะทุกคนทำมาหากินอยู่แล้ว เราทุกคนไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีค่ะทุกคน เราเข้ามาติดตามคือบ้านๆ และก็คนที่เขารวยอยู่แล้วน่ะ เขาไม่ได้มาคิดเล็กคิดน้อยในเรื่องนี้ แต่คนที่เราทำมาหากินเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ช่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย คือทุกคนมาหารายได้ทาง YouTube แล้วก็ เสริมด้วยการค้าขายสินค้าหรือไปเป็นนะคะ คนขายสินค้าให้กับบริษัทใดบริษัทหนึ่ง เพื่อที่จะได้เปอร์เซ็นต์นี่แหละค่ะ ส่วนต่างที่ค้าขายสินค้าได้นี่แหละค่ะ เพื่อเอามาเลี้ยงชีพตัวเองนั่นแหละค่ะทุกคน มายเลิฟเจ อยากให้ทุกคนเข้าใจในส่วนนี้ ลุงกับป้าเขาตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ นะ ถ้าป้าจะตัดลุงเขาตัดไปตั้งแต่มีใครเสนอให้เขาล้านหนึ่งแล้วค่ะทุกคน ถ้าไม่มีป้าลุงติดไปตั้งแต่วันเขาเสนอให้ล้านแล้วนะคะ ทุกคน คิดให้นะคะ ถ้าใครที่รักลุงรักป้าจริงเนาะ ก็คือเขาสองคนต้องอยู่ด้วยกัน ไหนจะลูกเขาอีกสองคนเลย ถ้าเราจะแยกใครคนใดคนหนึ่งออกจากกัน และลูกเขา จะยังไงล่ะคะทุกคน เขามีลูกต้องรับผิดชอบด้วยกันนะคะ เนาะก็อยากให้รักกันค่ะ ถึงเราจะ ไม่ชอบบางทีเราอาจจะไม่ชอบคนนี้พูดลักษณะแบบนี้ ป้าพูดลักษณะแบบนี้ ลุงพูดลักษณะแบบนี้ แต่นั่นมันคือนะคะชีวิตประจำวันของเขาส่วนตัวของเขาค่ะ เรามุ่งไปที่คดีหลักค่ะทุกคนเนาะเมื่อเรามาให้กำลังใจลุงป้าแล้ว เราก็ให้กำลังใจลุงป้า จนถึงศาลสุดท้ายนั่นแหละค่ะ ส่วนตัว มายเลิฟ เจ เจ ถึงศาลสุดท้ายแล้วยังไงเราก็ยังคงติดตามลุงกับป้าอยู่ดี เพราะเรานับถือปู่ปาริจิตนะคะ เป็นสิ่งที่เราเคารพนับถือกันทุกคนคือ ทุกคนมีใจเดียวกันก็คือ องค์ปู่ปาริจิต ลูกหลานองค์ปู่ปาริจิตกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรน่ะกัลยาณมิตรด้วยกันที่มาเจอเจอกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงป้า ก็คือลุงป้าก็คือกัลยาณมิตรกับพวกเราทุกคนนี่แหละค่ะเนาะ คลิปนี้ก็พูดยาวนะคะ มาเป็นกำลังใจเนาะนะคะ วันนี้ก็คงจะได้ ไม่เยอะคลิปเพราะว่า มายเลิฟ เจ เจ มีอะไรทำเยอะแยะเนาะ วันนี้ก็เอาแค่สองคลิปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ อยากจะไลฟ์สดค่ะ แต่ว่ารอรอให้ข้างนอกมันสว่างขึ้นกว่าเดิมหน่อย ก็จะได้ไลฟ์สดนะคะ ทุกคนจะได้ทักทายทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้า เอฟ ซี My Love นี่แหละเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะพรุ่งนี้ คลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี My Love เอฟ ซี ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี Skin ของบริษัทมนโอมด้วยนะคะ ใครที่พอมีกำลังเนาะไม่มีเราไม่มีเราไปดูคลิปดูไลฟ์ของลุงป้า เป็นกำลังใจให้ลุงป้า เท่านี้ลุงป้าก็มีความสุขแล้ว เพราะ ยูทูบเบอร์ที่เราไปดูไอ ช่องของลุงป้าลุงป้าก็จะมีรายได้ในส่วนนี้ ไปต่อสู้คดีเหมือนกันเนาะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ